สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Maps by Tangerine กับผม Kendo คนเดิมนะครับ อย่างในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการสัญญาไว้เนาะว่าจะมาพูดถึง Core Product ตัวที่สองนะครับ ที่เป็นเรื่องของการค้นหาเส้นทาง โดยความสามารถนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเคยใช้งานและก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องของตัว Google Maps นะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยใช้งานในเรื่องของการค้นหาเส้นทาง และให้ระบบนำทางไปยังจุดหมายปลายทางของเราได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง Core Product ที่ชื่อว่า Route หรือความสามารถในเรื่องของการค้นหาเส้นทาง ซึ่งตัว Google Maps Platform นะครับ ก็มีความสามารถนี้รองรับในการทำงานเช่นกัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยสำหรับ Route นะครับ เป็น Core Product ที่เน้นในเรื่องของการบอกเส้นทางการเดินทาง ซึ่งเราสามารถที่จะทำการกำหนดจุดตั้งต้น และจุดปลายทางได้ในแต่ละครั้ง โดยผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ จะบอกถึงเส้นทางการเดินทาง ระยะทาง และระยะเวลาออกมา เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับสำหรับ เอส เค ยู ที่ชื่อว่า Direction เอ พี ไอ จะเหมาะสำหรับการค้นหาเส้นทางจาก A ไป B เช่น ค้นหาตำแหน่งปัจจุบันของเราไปยังที่ทำงาน ซึ่ง เอส เค ยู ตัวนี้ครับจะบอกเส้นทางการเดินทางให้เราได้สำหรับผู้ใช้งานนะครับที่ต้องการวิเคราะห์เส้นทางที่มีจุดตั้งต้นหลายจุด และจุดปลายทางหลายจุด ก็สามารถใช้งาน เอส เค ยู ที่ชื่อว่า Distance Metric เอ พี ไอ ได้ครับ โดย Distance Metric เอ พี ไอ นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เส้นทางแบบเชิง Metric ซึ่งสามารถบอกถึงผลลัพธ์การเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด ใช้ระยะเวลาน้อยที่สุด และยังสามารถที่จะเรียงลำดับตำแหน่งในการเดินทางให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดอีกด้วยครับ ซึ่งจุดเด่นของ เอส เค ยู นี้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับกลุ่มธุรกิจทางด้าน Transportation หรือ Logistics ได้นั่นเอง โดยทั้งสอง เอส เค ยู ครับจะรองรับ Travel Mode หรือรูปแบบการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล รถสาธารณะ การเดิน และจักรยานครับ ส่วนความสามารถที่ถูกเพิ่มเข้ามาล่าสุดครับ อย่าง Route เอ พี ไอ ที่เป็นการผสานความสามารถของ Direction เอ พี ไอ และ Distance Metric เอ พี ไอ เข้าด้วยกัน ซึ่งช่วยผู้ใช้งานสามารถเรียกใช้งานได้อย่างหลากหลาย และมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่นการค้นหาเส้นทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์หรือการค้นหาเส้นทางด้วยรถ อี วี ที่เป็นเส้นทางรักโลก และช่วยลดพลังงานเชื้อเพลิงเป็นต้นครับ จบกันไปกับอีกหนึ่ง Core Product แล้วนะครับ และสำหรับผู้ใช้งานหรือนักพัฒนาระบบที่อยากจะได้ความสามารถในเรื่องของการค้นหาเส้นทางแบบเดียวกันกับที่เราคุ้นเคยแล้ว แล้วก็สามารถเรียกใช้งาน Google Maps Platform ผ่าน Core Product Route ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้สำหรับ อี พี หน้านะครับเราจะยังคงอยู่กับ Core Products เหมือนเดิม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สุดท้ายครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและเทรนด์ดีๆจากพวกเรา Tangerine อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเรา Tangerine ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นึกถึง Google Maps นึกถึง Tangerine ครับ สวัสดีครับ